ในฐานะที่เป็นคนไทยแล้วก็เป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ย โดยเฉพาะเป็นศิลปินเนี่ยก็จะเห็นถึงความเสียหายของโบราณสถานนะฮะซึ่งเป็น ศิลปกรรมเป็นสถาปัตยกรรมที่มีคุณค่าสูงยิ่งของประเทศไทยเราเนี่ย โดนน้ำท่วมทำให้เกิดความเสียหายมากมายเนี่ย ก็เป็นห่วงแล้วก็รู้สึกกังวลว่าจะบูรณะให้ดีอย่างเดิมได้ไหมอะไรเงี้ยรัฐบาลอย่างเดียวงบประมาณอย่างเดียวคงไม่พอนะฮะใครที่ร่วมมือช่วยกันได้ ทุกภาคส่วนนะฮะไม่ว่าเป็นใครก็ตามในสังคมของเราก็คงต้องช่วยกัน พวกศิลปินก็ต้องช่วยกันอย่างเต็มที่นะฮะ คือก็เป็นงานนามธรรมของผมที่ทำอยู่เป็นประจำที่มีอยู่แต่ก็เลือกชิ้นที่ ดีที่มีความพิเศษส่งเข้าไปนะฮะคืองานนามธรรมของผมนี่มันจะ ไม่มีเรื่องราวดูให้เห็นว่าเกี่ยวกับโลกเกี่ยวกับสังคมอะไรแต่มันเป็นเรื่องของศิลปะในตัวมันเองนะฮะอย่างเอาเรื่องของทัศนธาตุที่เป็นจุดเป็นเส้นเป็นสี มาเป็นตัวเรื่องในงานของจิตรกรรมเองนะฮะเพราะฉะนั้นเวลา คนที่ไม่เคยคุ้นเคยกับงานศิลปะประเภทนามธรรมเนี่ยอาจจะดูแล้วบอกว่าเอ๊ะดูไม่รู้เรื่อง นะฮะแต่จริงๆมันมีเรื่องที่เป็นภาษาภาพของมันเองที่เน้นไอ้จุดกับเส้นเป็นหลักที่ลดลงมาเหลือเพียงแค่จุดกับเส้นเนี่ยอยากใช้ทัศนธาตุที่น้อยที่สุดที่สำคัญน้อยที่สุดแต่ให้มันกลับมามีความหมายมีความสำคัญในตัวมันเองนะฮะโดยใช้วิธีการ ซ้ำๆให้มันเหมือนกับนั่งสมาธิเหมือนกับเราสูดลมหายใจเหมือนกับวันเวลาที่มันเปลี่ยนไปกลางวันกลางคืนอะไรเป็นเดือนเป็นปีอะไรต่ออะไร มันก็จะซ้ำกันตลอด ก็จะคิดให้มันน้อยเหมือนเปรียบเหมือนกับการลดกิเลสนะฮะ คือเป็นวิธีคิดที่จะทำให้งาน มีความแตกต่างจากชุดเก่าๆแล้วก็แตกต่างจากคนอื่น มันไม่ใช่เป็นการดูรู้เรื่องแต่เป็นการดูเพื่อให้ เข้าถึงสุนทรียภาพเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึก เข้าถึงภาษาของภาพในตัวมันเอง ซึ่งงานนามธรรมเนี่ยถ้าดู มันอาจจะมีเรื่องที่จะให้ดูได้นาน มีเรื่องที่จะต้อง ขบคิดหรือพิจารณาได้นานมันไม่ใช่เรื่องที่บอกเล่ากันตรงๆนะฮะ ก็แล้วแต่ พื้นฐานประสบการณ์ของผู้ดูเองด้วย ถ้าเปิดใจรับภาษาภาพนะฮะดูให้เข้าถึงภาษาภาพในตัวมันเอง ก็จะเข้าถึงคุณค่าได้